แน่นอนว่าวิดีโอนี้ไม่ใช่วิดีโอรีวิวนะครับ ลุงแมวเพิ่งเล่นเกมนี้ไปได้ประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆอยู่เลยนะ แต่เชื่อว่าก็มีหลายท่านนะครับกำลังเล็งเกมนี้อยู่นะ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกับ Octopath Traveler เพราะว่าตัวกราฟิกเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมาก ซึ่งจริงแล้วเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่ามันเป็นเกมคนละแนวเลยนะ เพียงแต่ว่าตัว engine ของกราฟิกมันเหมือนกันเท่านั้นเอง วันนี้ก็เลยจะมาแบ่งปันนะครับว่าถ้าเล่นเกมนี้นะมันจะประมาณไหนยังไงบ้างนะครับผม Triangle Strategy โดยที่ลุงแมวจะไม่ spoil เนื้อเรื่องเลยนะครับ จะไม่พูดถึงเนื้อเรื่องเลยนะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเนื้อเรื่องมีความสำคัญอย่างยิ่ง ยิ่งไม่รู้อะไรเลยนะครับ ก็ยิ่งน่าจะสนุกที่สุดนะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ ใครจะคอมเมนต์ก็รบกวนขออย่า spoil นะ อย่าทำให้ท่านผู้ชมท่านอื่นๆนะครับ แล้วก็ลุงแมวที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมเนี่ยหมดสนุกไปด้วยนะครับ ถ้ารักเกมนี้เท่าไหร่ก็อย่าพูดถึงเนื้อเรื่องมากขึ้นเท่านั้นนะ ส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะครับของเกมนี้เนี่ยก็คือเนื้อเรื่องนะ ซึ่งจะถูกเล่าผ่านภาพนะครับ มุมมองของนกมองลงมา หรือว่าที่เขาเรียกกันว่า isometric ซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเสียงบรรยายสถานการณ์นะครับ บวกกับการที่ตัวละครคุยกันในสถานที่ต่างๆ ซึ่งการคุยกันทั้งหมดของตัวละครนะครับ ผ่านการพากย์เสียงนะ เราไม่ต้องอ่านตัวหนังสืออย่างเดียว ซึ่งลุงแมวเล่นมาประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ลุงแมวคิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการคุยกันนะ ดูเนื้อเรื่อง แล้วก็เนื้อเรื่องมันจะยิ่งใหญ่มหากาพย์เกมการเมืองนะครับ อารมณ์เหมือน Game of Thrones นะคือมันมี clan หลาย clan มากนะ แล้วก็มีรายละเอียดของตัวละครเยอะสุดๆ มันให้อารมณ์เหมือนกับเราดูซีรีส์นะครับ หรือว่าอ่านนิยายประมาณนั้นเลย เพราะนั้นนะครับ ถ้าคุณคิดว่าจะเจอเกมวางแผนที่เน้นการเล่นต่อสู้อย่างเดียว อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นสักเท่าไหร่นะ มันมีส่วนของเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมาก แต่ก็ไม่แน่นะ อันนี้ลุงแมวเพิ่งเริ่มต้นเล่นนะครับ พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย ส่วนนี้อาจจะลดลงนะ แล้วก็ส่วน action fight กันเนี่ยอาจจะเยอะขึ้น สิ่งที่อยากจะพูดถึงอีกส่วนหนึ่งของการเล่าเรื่องนะครับ ก็คือตัวภาษาอังกฤษในเกม ภาษาอังกฤษในเกมนะครับ เป็นภาษาอังกฤษแบบ British นะ แบบอังกฤษเลยนะครับผม ซึ่งถ้าใครไม่ค่อยคุ้นเคยแบบลุงแมวเนี่ย ก็จะมีบางศัพท์นะ ที่ไม่ค่อยรู้มันแปลว่าอะไร แล้วก็เขาพูดกันค่อนข้างอย่างเป็นทางการมากนะครับ แล้วก็คิดว่าบางอันเนี่ยพูดกันในวังนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความรู้สึกว่า อืม อันนี้มันแปลว่าอะไรนะ ก็พอเดาได้ไกลๆจากตัวรูปประโยค แต่ก็ต้องการทักษะภาษาอังกฤษในระดับหนึ่งเลยนะ จะว่าภาษาอังกฤษยากก็ไม่ได้ยากมากๆนะครับ เพราะว่าเขาก็จะพยายามย้ำเราอยู่ สามสี่ รอบประมาณนึงว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ เล่าวนๆอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ง่ายเลยนะสำหรับภาษาอังกฤษสำหรับลุงแมวนะครับ อันนี้คือส่วนแรกนะครับผมที่เป็นส่วนบทสนทนาของตัวละครนะ เป็นส่วนการเล่าเรื่อง อีกส่วนหนึ่งนะครับ จะเป็นส่วนที่เขาเรียกว่า exploration นะ ก็คือการเดินสำรวจโลกนะครับ แล้วก็คุยกับตัวละครต่างๆ ส่วนนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นก่อนจะมีการรบกันนะ บทสนทนาในส่วนนี้นะครับผมจะไม่มีเสียงพากย์นะ จะเป็นการคุยกันโดยการมี text วิ่งเฉยๆ ให้เราเดินสำรวจในพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการเก็บของไอเทมต่างๆ อะไรแบบนี้นิดนึงด้วย อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับกับ exploration เนี่ยบางทีมันก็จะมีบทสนทนาแล้วก็เลือกให้ตัวละครเราตอบนะ ซึ่งการตอบของเราเนี่ยมันจะส่งผลต่อเนื้อเรื่องในเกมด้วยนะครับ รวมไปถึงการโหวตความเห็นบางอย่างนะ เพื่อให้ทิศทางของเรื่องเนี่ยมันดำเนินไปข้างหน้า แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นส่วนของการต่อสู้ ซึ่งอารมณ์เนี่ยจะคล้ายๆกับการเล่นกระดานหมากรุก ซึ่งการเลือกตัวละครนะครับมันจะไม่ได้เลือกได้อย่างอิสระนะว่าเราอยากจะเดินหมากตัวไหน แต่ว่าลำดับของตัวละครในการต่อสู้เนี่ยถูกกำหนดไว้แล้วตั้งแต่ต้นนะ ก็สลับกันนะครับระหว่างตัวเรากับฝ่ายศัตรู ถ้าใครคุ้นเคยกับ เอ็กซ์คอม นะครับที่เราสามารถเลือกตัวละครได้อย่างอิสระ แล้วก็วิ่งไปในฉากนะเพื่อทำการต่อสู้หรือว่าจู่โจม อันนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้มันจะออกแนว อาร์ พี จี กว่าหน่อยๆ อารมณ์คล้ายๆกับ Wasteland หลายท่านบอกว่ามันเหมือนกับตัว Final Fantasy Tactics นะ แต่ว่าลุงแมวไม่เคยเล่น Final Fantasy Tactics นะครับ ก็เลยอธิบายไม่ได้ว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าพยายามจะเปรียบเทียบจากตัวฝั่งเอ่อ Turn Based Strategy ตะวันตกนะที่ลุงแมวคุ้นเคยมากกว่า การต่อสู้นะครับแน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีอาวุธนะ แล้วก็ท่าไม้ตายที่ไม่เหมือนกัน บางคนเป็นมีดสั้นนะครับ บางคนเป็นธนู อ๋อแล้วก็ถ้าใครคิดว่าอารมณ์การต่อสู้มันจะคล้ายๆกับ Fire Emblem Three Houses เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ มันเป็นอีกแนวหนึ่ง เป็นเกมกลยุทธ์ผลัดตาเดินเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าถามลุงแมวลุงแมวรู้สึกว่ามันมีความเป็น อาร์ พี จี มากกว่าหน่อยๆ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันน่าจะอารมณ์เหมือนกับพวก Original Sin อะไรแบบนั้น แล้วก็ตัวละครในทีมเรามีเยอะมากนะครับผม การต่อสู้ครั้งหนึ่งเนี่ย กินระยะเวลายาวนานนะ ยี่สิบ นาทีน่าจะได้อยู่ คือดูเนื้อเรื่องกันมาสะใจแล้วใช่ไหมการต่อสู้ทีนึงเนี่ย ก็ไม่ได้ผ่านพ้นไปง่ายๆนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาแล้วก็มีความตื่นเต้นประมาณนึงเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างยากทีเดียว คล้ายๆกับเขาจะมีกฎของเขาอยู่นะครับว่าการเดินแบบไหนจะได้เปรียบนะ การวางกลยุทธ์ตัวละครต่างๆเป็นแบบไหนเนี่ยทำให้ทีมเราเวลาต่อสู้แล้วจะได้พลังโจมตีมากยิ่งขึ้น คล้ายๆหมากรุกหมากฮอสหมากหนีบอะไรประมาณนี้ปนๆกันน่ะ เพราะฉะนั้นนะสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่นะสามชั่วโมงแรกเนี่ย เวลาต่อสู้ก็ยังจะงงๆกับระบบพวกนี้อยู่ประมาณนึงก็ต้องค่อยๆจดจำไป ตอนนี้ลุงแมวน่าจะได้มาถึง chapter สามแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าถามว่าเกมสนุกไหมนะครับ ก็เรียกได้ว่าเกมเนี่ยเพลินๆสนุกมากทีเดียวนะครับ ถ้าใครชอบดูซีรีส์แบบ Game of Thrones นะ หรือว่าซีรีส์ที่มันเกี่ยวกับการเมืองนะครับ หักเหลี่ยมเฉือนคมเนื้อเรื่องเข้มข้นอะไรเงี้ยนะลุงแมวคิดว่าเกมเนี้ยน่าสนใจนะครับ แล้วก็การต่อสู้กันเป็นในแนวแบบ Turn Based Strategy แบบนี้ก็สนุกเหมือนกัน แต่ว่านี่ไม่ใช่เกมสั้นๆนะครับ ที่จะเล่นได้แบบชิลๆนะ รู้สึกว่าจะต้องการเวลาต้องการความสนใจประมาณหนึ่งทีเดียว แล้วก็เตรียมรับภาษาอังกฤษนะที่สำหรับลุงแมวเองเนี่ยก็รู้สึกว่าก็หนักหน่วงประมาณนึงนะ ลุงแมวเล่นเกมนี้นะสลับกันระหว่าง Nintendo Switch Lite นะครับกับ Nintendo Switch โอ แอล อี ดี ลุงแมวคิดว่าสำหรับ Nintendo Switch Lite เนี่ยตัวหนังสือมันเล็กไปหน่อยนะ แล้วก็เกมนี้มันคุยกันเยอะนะครับ ตัวหนังสือเยอะ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ก็แต่ถ้าคุณทนไหวนะ ตัวหนังสือเล็กๆก็อ่านไหวก็โอเคนะครับ แต่ว่ามันมีตัวหนังสือเยอะมากนะอันนี้เตือนไว้ก่อนเลยนะครับ ส่วน โอ แอล อี ดี นะครับก็โอเคนะอ่านตัวหนังสือออกนะครับ อาจจะไม่ได้สบายตาสุดขีดนะ แต่ว่าก็อ่านได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็กล่องแดงก็แน่นอนว่าเชื่อว่าก็คงพอไหวเหมือนกันนะ แต่ก็เราก็มีทางเลือกนะครับว่าถ้ารู้สึกว่ามันเล็กไปเราก็ต่อออกจอได้อยู่แล้ว หรือถ้าใครมี Lite นะถ้าอยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็ลองเอาวิดีโอตัวนี้ไปเปิดดูใน YouTube นะครับ ของ Nintendo Switch Lite ก็ได้นะ อันนี้เนี่ยลุงแมวก็แคปมาจากตัวหน้าจอของเครื่องเลยนะครับ ก็ให้ประสบการณ์ไม่ต่างกัน ดูว่ารับไหวหรือเปล่านะครับ ขนาดตัวหนังสือ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประสบการณ์การเล่นเกมนะ Triangle Strategy ประมาณ สาม ชั่วโมงนะท่านผู้ชมเล่นแล้วเป็นยังไงก็แบ่งปันกันมาได้ครับ เดี๋ยวลุงแมวขอตัวไปเล่นเกมต่อแล้วนะครับ เพราะว่าปลายเดือนนี้ยังมีอีกหลายเกมนะที่เราต้องเจอกันอยู่ ไม่รีบเล่นเกมเดี๋ยวเล่นไม่ทันนะครับผม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ